สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับกลุ่ม K นะครับทีมชาติอังกฤษพบกับทีมชาติแลตเวียนะครับจะเตะกันในคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีหรือตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มีนาคมตามเวลาประเทศไทยที่สนามเวมบลีย์นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube Page Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่ตารางอันดับคะแนนของกลุ่ม K ก่อนนะครับ อังกฤษนะครับตอนนี้แข่งไป หนึ่ง นัดนะครับชนะ หนึ่ง ก็มี สาม คะแนน ลัตเวียก็ชนะมาเหมือนกันนะครับในขณะที่อันดอร่ากับแอลเบเนียแพ้ไปเซอร์เบียยังไม่ได้ลงแข่งนะครับ ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านทีมชาติอังกฤษก่อนก็แล้วกันนะครับโทมัสทูเคิลนะครับเฮดโค้ชคนดังนะชาวเยอรมันนะครับเปิดซิงเลยนะครับหลังจากที่เข้ามาคุมทีมทีมชาติอังกฤษนะครับก็ชนะนะเป็นนัดแรกนะครับโดยมีการเรียกตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการเรียกจอร์แดนเฮเดอร์สันนะครับก็เรียกแดนเบิร์นนะครับกองหลังวัย สามสิบสอง ปีนะครับติดทีมชาติเป็นครั้งแรกลุยส์ไมลิสเคลลี่นะครับแบ็กดาวรุ่งจากอาร์เซนอลก็ติดทีมชุดนี้มาด้วยนะครับข่าวร้ายก็คือโคพาเมอร์นะครับตัวรุกจากเชลซีเนี่ยขอถอนตัวนะครับจนต้องไปเรียกมอร์แกนกิฟไว้จากนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่โชว์ฟอร์มได้ดีเช่นกันในในฤดูกาลนี้นะครับในขณะที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จอห์นสโตนแฮร์รี่เมกวายคอบบี้เมนูบุกโยซาก้าแจ็คกิริชที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้นะครับก็ไม่ได้ติดทีมมาแน่นอนนะครับแล้วก็มีการเรียกมาคาร์เลฟฟอร์ดนะครับและให้ลงเป็นตัวจริงในนัดที่เจอกับทางทีมชาติแอลเบเนียด้วยนะครับที่เซอร์ไพรส์ที่สุดนะครับโอ้โหก็คือให้มาอิสลูอิสไมลิสเกลี่เนี่ยลงประเดิมด้วยนะครับแดนเบิร์นอีกต่างหากนะครับโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าเป็นสถิติเหมือนกันนะที่เป็นแข้งที่อายุน้อยที่สุด สิบแปด ปีกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก วัน ที่ติดทีมชาติอังกฤษนะครับที่นะครับยังไม่ทำลายสถิตินะก่อนหน้านี้จะเป็นทีโอวอลคอตสิบเจ็ด ปี เจ็ดสิบห้า วันนะครับนอกจากนั้นแดนเบิร์นเป็นนักเตะที่อายุมากที่สุดที่ประเดิมทีมชาติอังกฤษเป็นครั้งแรกด้วยนะครับในแมตช์ที่เจอกับทีมชาติแอลเบเนียนะครับออกสตาร์ทครึ่งแรกนาทีที่ ยี่สิบนะครับเสียงเชียร์ในเวมบลีย์ก็กระหึ่มนะครับไมลูอิสเกลี่นะครับสร้างชื่อจนได้นะครับหลังจากที่จูบลิงแฮมแทงบอลทะลุแนวรับแอลเบเนียนะครับให้ทางลูอิสเกลี่เนี่ย หลุดกับดักล้ำหน้านะครับไปสัดลอดขาโทมัสตาโคซ่านะครับเข้าไปก็อังกฤษขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับโทมัสทูคูก็ปลดล็อกเลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นในช่วงครึ่งหลังนะครับก็เป็นประตูของทางแฮร์รี่เคนนะครับที่ดิคันไลท์ตักบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับแฮร์รี่เคนดูดบอลลงพื้นอย่างสวยงามนะครับแล้วก็ซัดเข้าไปนะครับนำเป็น สองศูนย์ แล้วก็จบด้วยสกอร์นี้นะครับคว้า สาม แต้มแรกประเดิมคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ซึ่งไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะว่าในโซนยุโรปเนี่ยจะคัดเอาอันดับหนึ่งเข้าไปเลยนะครับและอันดับสองเนี่ยไปเพลย์ออฟกันอีกทีนึงนะครับซึ่งใน กลุ่ม K เนี่ยก็จะมีทีมที่ยากก็คือทางทีมชาติเซอร์เบียนั่นเองนะครับทางแอลเบเนียทางแลตเวียเนี่ยต้องไปลุ้นกับทางเซอร์เบียเพื่อเป็นที่สองของกลุ่มอย่างแน่นอนนะครับอังกฤษยังไงก็เป็นที่หนึ่งของกลุ่มนะครับอังกฤษยังคงรักษาสถิตินะครับในการคัดเลือกฟุตบอลโลกโดยไม่แพ้ใครติดต่อกันสามสิบสองนัดนะครับนับตั้งแต่แพ้ยูเครน หนึ่งศูนย์ นะครับในปี สองพันเก้า นั่นเองนะครับคือมันมีแมตช์ที่แพ้แหละแต่มันไม่ใช่คัดเลือกฟุตบอลโลกมันจะเป็นเนชั่นลีกอ่านะครับเป็นในแมตช์ฟุตบอลโลกนะครับในแมตช์หลักอะไรแบบนี้นะครับในบอลยูโรในแมตช์หลักนะครับซึ่งไม่ได้นับสถิติตรงนี้เรานับสถิติในส่วนของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนั่นเองนะครับหลังเกมโทมัสซูเคิลนะครับก็ออกให้มาให้สัมภาษณ์ยืนยันยังไม่พอใจนะครับฟอร์มของสองแข้งอังกฤษนะครับแม้จะเอาชนะแอลเบเนียได้นะครับผมคิดว่าปีกทั้งสองคนของเราที่ลงสนามในครึ่งแรกไม่ได้สร้างผลกระทบเท่าที่ควรจะเป็นทำให้เราเนี่ยจ่ายบอลมากเกินไปไม่พยายามเลี้ยงบอลไปข้างหน้าและไม่ดุดันพอนะครับโอ้โหนี่ก็ตำหนิเต็มๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่ในค่ายก็ต้องไปดูกันนะครับเราหวังว่าจะสร้างผลกระทบมากขึ้นในตำแหน่งเหล่านี้จึงส่งแอนโทนีกอร์ดอนและจาร์โบเวนลงมาเพื่อส่งบอลให้น้อยลงและเลี้ยงบอลให้มากขึ้นและเข้าหากรอบเขตโทษให้ดุดันมากขึ้นนั่นเองนะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บของอังกฤษชุดนี้นะที่มีเจ็บเพิ่มเติมไปก็แอนโทนีกอร์ดอนนะครับที่มีอาการเจ็บสะโพกเล็กน้อยนั่นเองนะครับไปดูความพร้อมของทางฝั่งทีมชาติลัตเวียกันบ้างนะครับลัตเวียเนี่ยนับตั้งแต่แยกตัวจากสหภาพโซเวียตมานะครับเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกทั้งหมดแปดครั้งติดต่อกันนะครับโดยเข้าใกล้รอบคัดเลือกมากที่สุดในปี สองพันสิบ เมื่อจบอันดับที่สามตามหลังอันดับสองอันดับแรกเพียงสามแต้มเท่านั้นเองนะครับลัตเวียเนี่ยมีประสบการณ์ในการแข่งขันรายการใหญ่ๆมาโดยตลอดนะครับในรอบชิงแชมป์ ยูโร สองพันสี่ นะครับแล้วก็ตกรอบแบ่งกลุ่มนะครับในส่วนของผู้จัดการทีมนะครับเปาโลนิโคลาโตนะครับได้รับการว่าจ้างตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับตั้งเป้าที่จะพาลัตเวียไปฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกให้ได้นะครับกุนซือชาวอิตาเลียนนะครับเผชิญความท้าทายในช่วงเริ่มต้นการคุมทีมกับลัตเวียโดยชนะ สอง เสมอ สาม และแพ้ ห้า จาก สิบ นัดที่คุมทีมนะครับโดยสี่นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยโดยชนะครั้งสุดท้ายเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม ในการเป็นทีมเยือนนะครับนัดนี้นะครับลัตเวียจะขาดโรเบิร์ตโอดิคริสนะครับกองหน้าจากดิวิชั่นสามลีกเยอรมันนะครับและคริสเตอร์โทเบอร์นะครับกัปตันทีมเซนเตอร์ฮาร์ฟนะครับจากอาบดีนในลีกสกอตนะครับแล้วก็มีลัตเวียนะครับประเดิมสวยงามนะครับก็คือในแมตช์แรกเนี่ยนะครับชนะทางแอนดอร่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมีประตูเกิดขึ้นในครึ่งหลังนะครับนาทีที่ห้าสิบแปดจากโรเบิร์ตซาวาเนียกนะครับปีกขวานะครับเปิดให้เดเดโอชิตกองหน้าตัวสำรองยิงเข้าไปนะครับแล้วก็บุกไปชนะแอนดอร่าไป หนึ่งศูนย์ เก็บสามแต้มแรกในการคัดเลือกบอลโลกได้สำเร็จนะครับแล้วก็เป็นการชนะทีมเยือน ครั้งแรกนะในรอบ สอง ปีด้วยนะครับดูเหมือนว่าลัตเวียเนี่ยนะครับหลังจากที่จบแมตช์แรกไปปัญหาความฟิตก็จะไม่มีนะพร้อมลงเล่นได้ทุกคนนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมยังไม่เคยมีประวัติการพบมาก่อนนะครับทีมชาติอังกฤษชนะติดต่อกันมา สี่ นัดรวดนะครับลัตเวียชนะ หนึ่ง นัดจาก ห้า นัดหลังสุดนะครับลัตเวียชนะ หนึ่ง นัดจากการเป็นทีมเยือน สิบสอง นัดหลังสุดนะครับทีมชาติอังกฤษยิงได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูใน สิบเอ็ด นัดหลังสุด ถ้าอังกฤษยิงนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับโอกาสชนะคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งสองทีมไม่เสียประตูในนัดล่าสุดทั้งคู่นะครับอังกฤษเก็บคลีนชีทได้ สาม นัดหลังสุดนะครับอังกฤษมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ประตูต่อนัดลัตเวียมีค่าเฉลี่ยในการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ประตูต่อนัดนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับอังกฤษก็เป็นแฮร์รี่เคนนะครับวัย สามสิบเอ็ด ปีนะครับกองหน้าจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับฤดูกาลนี้มีโอกาสลุ้น สาม แชมป์กับบาเยิร์นนะครับและมีโอกาสลุ้นบัลลงดอร์ด้วยนะตอนนี้นะครับลงเล่น สามสิบเจ็ด นัดทุกรายการนะครับให้กับสโมสรยิงไป สามสิบสอง ประตูนะครับกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์นะครับในทีมชาติเนี่ยหนึ่งร้อยสี่ นัดนะครับยิงไป เจ็ดสิบ ประตูกับอีก สิบเก้า แอสซิสต์นะครับก็ขึ้นเป็นธรรมเนียมนะครับกองหน้าอันดับหนึ่งของทีมชาติอังกฤษนะตอนนี้นะครับลัตเวียเป็นยานิกอีคาวนิกนะครับกองกลางตัวรุกวัย สามสิบ ปีจากสโมสรนะครับ อาร์ เอฟ เอส ในลีกลัตเวียเองนะครับฤดูกาลนี้ลงเล่น สิบเก้า นัดยิงไป เก้า ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์นะครับสถิติในทีมชาตินะครับ หกสิบห้า นัดยิงไป สิบสอง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์นะครับซึ่งเป็นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปกันทางฝั่งทีมชาติอังกฤษก่อนแล้วก็แล้วกันนะครับอังกฤษเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ลองใช้ผู้เล่นคนอื่นบ้างในนัดนี้นะครับหลังจากที่มีการนะครับทดลองตัวผู้เล่นเรียกว่าทดลองไหมก็เอาจริงแหละแต่ว่าเอ่อทางนะครับโทมัส ทูเคิลก็น่าจะมองว่าน่าจะมีการแบ่งเป็นสองชุดนะครับให้โอกาสแล้วก็มีการลองทีมชุดหลักไปในตัวด้วยเพราะว่าการเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยมาเล่นกันนะครับทั้งหมดประมาณ แปด นัดนะครับแปด นัดแต่ว่าพอนะครับเข้ามาสู่รอบนี้แล้วเนี่ยนะครับมันยังไม่ได้เจอทีมนะครับที่แข็งมากนักนะครับเดี๋ยวไปเจอฟุตบอลโลกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีที่ได้ลองตัวผู้เล่นนะครับเพราะว่ามีตัวที่เจ็บไปไม่ได้เรียกมาและตัวที่เรียกมาเป็นตัวใหม่ๆอะไรเงี้ยนะครับก็ถามว่าอังกฤษชุดนี้เนี่ยมีนะครับบุคลากรนะครับมีนักเตะให้เลือกหยิบใช้มากมายเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นทูเคิลเนี่ยก็อาจจะต้องลองอีกสักนัดหนึ่งนะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งอาจจะยังให้เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดอยู่นะครับกองหลังสี่คนนะครับ น่าจะเปลี่ยนยกชุดนะครับแบ็คขวาเป็นลิชเจมนะครับเซนทาร์สองคนมาร์เกฮีจะยืนคู่กับเลเวโควิลนะครับแบ็คซ้ายใช้ตีโน่ลิฟลาเมนโตดาวรุ่งจากนิโคลเซนบ้างนะครับกลางรับสองคนดิแคนไรท์นะครับจะมาจากคู่กับจอร์แดนเทเดอร์สันนะครับตัวรุกสองคนนะครับทางปีกนะเป็นจอร์โบเวนนะครับทางซ้ายเป็นมอร์แกนโรเจอร์นะครับแล้วก็ตรงกลางเป็นจูดเบลลิงแฮมหน้าเป้ายังใช้แฮร์รี่เคนยืนไปก่อนนะครับ ไปกันนะฝั่งทีมชาติแลตเวียกันบ้างนะครับนัดที่แล้วเนี่ยแนวทางของนิโคลาโต้นะครับกล้าที่จะเล่นเกมรุกใส่แอนดอร่านัดนี้น่าจะไม่เหมือนกันเพราะมาเยือนอังกฤษด้วยนะครับมีโอกาสที่จะบุกถ้าบุกใส่เนี่ยมีโอกาสโดนน่าจะไม่ต่ำกว่าสามเม็ดนะครับเพราะหลังจะเปิดแต่ว่าถ้าเกิดมาเล่นเกมรับก็ยังมีโอกาสลุ้นนะครับผลเสมอได้ด้วยนะครับน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูตัวจริงคริสเตียนิส สเวียดิสนะครับกองหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟสามคนนะครับไรวิทยูคอฟสกี้ดานิเอลบาโลดิสนะครับมาโตนิสเซโมมอดิสนะครับกลางสี่คนวิงแบ็กขวาใช้โรเบิร์ตสวานเนียกนะครับที่แอสซิสต์มานัดที่แล้ววิงแบ็กซ้ายเป็นอาริสชิกานิกนะครับกลางสองคนเป็นอเล็กเซซาเวชเยฟนะครับอยู่คู่กับเดนิสเมลนิกนะครับในเกมรับนะอันนี้ก็จะยืนเป็นมิดฟิลด์คู่กันกลางรุกสองคนยานิกอีคานิกนะครับอยู่คู่กับเดมิคิสเซเลนคอฟนะครับหน้าเป้าวาลาดิสลาฟกุสคอฟสกี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับตัวผู้เล่นที่น่าจะลงเล่นในนี้ของทีมชาติแลตเวียนะครับทัศนะนั้นนี้นะครับมองว่ายังไงอังกฤษก็เหนือกว่านะครับเล่นในบ้านเนี่ยนะครับไม่น่าจะเสียประตูได้ซ้ำนะครับตัวผู้เล่นชั้นเชิงนะครับแท็กติกนะครับคือถ้าเกิดไม่เล่นห่วยกันเองนะอังกฤษยังไงก็ไม่เสมอหรือแพ้หรอกนะครับน่าจะชนะไปสบายๆเท้าสองประตูต่อศูนย์นะครับหากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ของนักเพจไปดูบอลยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube นะครับเพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok นะครับให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ
ท้ายนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะไปนะครับนัดสุดท้ายที่แอนฟิลด์นะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เพจไปดูบอลนะครับมีการจัดทริปจัดทัวร์นะครับแล้วก็พร้อมออกได้แน่นอนแล้วนะครับสามารถที่จะสอบถามข้อมูลและเข้ามานะครับปรึกษาเรื่องการเดินทางได้ต้องรีบนิดนึงเพราะว่าตั๋วมีจำนวนจำกัดมีน้อยจริงๆอย่างที่บอกว่าเป็นปีอีเวนต์หนึ่งไม่แน่ว่าปีนี้อาจจะเป็นการส่งโมซาร่าเทรนต์แล้วก็ฟันไดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงนะครับฝากสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับติดตามติดต่อ ไลน์ at gotostadium นะครับกับเพจไปดูบอลได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นะครับเพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเองมากกว่าหนึ่งร้อยแมตช์เลยทีเดียวนะครับ